สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐสยามอมูเลท คอลเลคชั่นครับ ถ้าดูพระเครื่องบางองค์นะครับผิวที่ดูสวยดูเป็นเงานะครับเงาแบบเงาเหมือนเงาเงาโลหะเลยนะครับ จะพาท่านไปพบกับแร่แร่หนึ่งนะครับ คือโครเมียมครับ ตัวย่อคือ Cr นะครับ แร่นี้นะครับจะเป็นแร่ที่พบในแหล่งภูเขาไฟบางชนิดนะครับ ในพระเครื่องโบราณเนี่ยจะมีผสมอยู่นะครับ แต่จะมีค่าน้อยมากนะครับ คือถ้าพบค่าตัวโครเมียมเนี่ยในเปอร์เซ็นต์ที่เกิน ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า เนี่ย โดยเฉพาะในพระเนื้อผงเนื้อดินเนี่ยอาจจะบ่งชี้ได้ว่ามีการแต่งผิวหรือใช้โลหะปลอมเข้ามานะครับ พระเนื้อดินจากภาคเหนือหรือเขตภูเขาไฟเก่าเนี่ยจะมีตัวโครเมียมเนี่ยนะครับในระดับร่องรอยจากธรรมชาตินะครับ คือถ้าปกติเนี่ยจะอยู่ในระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าปกติอันนี้ครับคือในในระดับที่รับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสูงเกิน ศูนย์จุดห้า เมื่อไหร่นะครับ โดยเฉพาะในพระเนื้อผงเนื้อดินเนี่ยนะครับ มันแทบจะไม่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ เพราะมันเป็นมันเป็นค่าที่มากเกินไปนะครับ บางครั้งนะครับอาจจะมีการใช้ผิวเคมีหรือว่าเป็นการแต่งสีโลหะนะครับ หรือการเคลือบผิวทำให้ดูเก่านะครับ ตัวค่าไอตัวโครเมียมเนี่ยครับ คือบางครั้งเนี่ยมีอาจจะมีร่วมกับพวกสังกะสีนิกเกิลวาเนเดียมนะครับ อันนี้ต้องต้องตั้งตั้งข้อสังเกตนะครับ เพราะถ้าพวกนี้นะครับโครเมียมจะไม่ไม่อยู่ในธาตุหลักนะครับ แต่จะพบในสัดส่วนที่ถ้ามันพบในส่วนที่ผิดปกติเนี่ยมันต้องตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะอาจจะไม่ใช่พระที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับครับ ก็สามารถติดตามคลิปถัดไปได้นะครับ สวัสดีครับ